สวัสดีค่ะจากร้าน Make Race Shop ค่ะ วันนี้อยู่กับรถ TOYOTA REVO นะคะ วันนี้มาติดตั้งเป็นตัว Keyless Push Start ค่ะ อันนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่หน้าตารีโมทค่ะ ตัวฟังก์ชันการใช้งานง่ายมากนะคะ เดินเข้าใกล้คลายล็อกออกห่างล็อกอัตโนมัติค่ะ นี่เดี๋ยวเดินออกห่างนะคะ สังเกตที่สัญญาณไฟจะกระพริบนะคะ อันนี้คือรถล็อกแล้วนะคะ แล้วก็เดินเข้าใกล้นะคะ สัญญาณไฟกระพริบ2ครั้ง อันนี้รถคลายล็อกนะคะ คลายล็อกที่เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ภายในตัวรถนะคะ ติดตั้งเป็นตัวปุ่ม Engine Start นะคะ การใช้งานก็ง่ายมากค่ะ เหยียบเบรกนะคะ กดปุ่ม1ครั้ง รถทำการสั่งสตาร์ทที่เรียบร้อยนะคะ ดับเครื่องก็เช่นกันค่ะ เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม1ครั้งค่ะ อันนี้รถดับเครื่องไปที่เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ยังสามารถสั่งสตาร์ทภายนอกรถได้นะคะ เพียงกดปุ่ม ค้างไว้ค่ะ อันนี้รถสั่งสตาร์ทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ดับเครื่อง ใช้งานเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ดับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ การใช้งานง่ายมากๆค่ะ รีโมทสวยงาม ทันสมัยตรงรุ่น สนใจติดต่อได้ที่ร้าน Make Race Shop ได้ทั้ง2สาขาค่ะ ขอบคุณค่ะ